สวัสดีครับ วันนี้ก็อัปเดตงานครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับรางมะค่าแต้ฝังทองเหลือง ก็เป็นงานที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อย ก็เลยมาลงใหม่นะ พร้อมส่งนะครับ เป็นราง 130 ชัก 73 นะครับ ชัก 73 ปีก 55 เซนนะครับ ปลายก็จะอยู่ที่ 40 นะครับ ปลาย 40 ปีก 55 นะครับ งาน CNC กัดลายครับผม ตัวนี้ก็เป็นระบบล็อก auto นะครับ ก็จะเป็น safe ไกก็จะเป็น auto เหมือนกัน ไกก็จะล็อกตลอดจนกว่าเราจะกำนะครับกำเพื่อที่จะปลด safe นะครับ ที่จะอยู่ที่นิ้วชี้นะ ที่จะอยู่ที่นิ้วชี้ถึงจะกดได้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูงานก่อนเลย ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่นะครับรางก็จะเป็นไม้มะค่าแต้นะครับ ฝังทองเหลือง ตัวไกก็จะเป็นล็อกล่างนะครับ ไกล็อกล่าง ไม้ประดู่ สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้งานพร้อมส่งนะครับ ค่าตัวก็ 4,500 ปีก 55 เซนครับ 4,500 เก็บเงินปลายทางก็บวก 150 ครับ ราคาโอนเงินส่งฟรี ไม้ประดู่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะครับมาลองให้ดู ปีก 55 ครับ ก็ประมาณนี้ สนใจนะครับ 062 987 2011 นะครับ 062 987 2011หรือ Facebook นะครับ ช่างอ้ำหน้าไม้ราชสีมานะครับ ก็สอบถามดูได้ครับ ค่าตัว 4,500 เก็บเงินปลายทางบวก 150 นะครับ ราคาโอนเงินส่งฟรีนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ